สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงอิดนะครับ นี่เราก็อยู่ที่วิหารแก้ววัดท่าซุง สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนะครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันครับ มีโอกาสแวะมา สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่อง พระพุทธชินราชท่านจะอยู่ในวิหารแก้ว ถ้ามีโอกาสก็ ก็มาครับมา ยินดีต้อนรับนะครับ ชาวอุทัยธานี ที่ใจดี นะฮะ สวยงามครับสวยงาม นี่แหละครับ ยังไงถ้าอยากมาก็เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าท่านไหนอยากมาก็สามารถติดต่อได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงอิดด้วยนะครับสวัสดีครับ